บี ที Premium Auto Xenon สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ คันนี้เป็น Toyota Camry นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนอัปเกรดไฟหน้าเป็น projector Bi-Walk LED Laser บี สิบเอ็ด นะครับ พร้อมวงแหวน บี เอ็ม Style แล้วก็มีไฟสูงเป็น ที หกสิบหก Ballard Quick Start สี่สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็เป็น Devil Eye Red นะครับ Double Devil Eye ครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถกัน ไฟหรี่ครับ นี่ครับ ไฟหรี่วงแหวน บี เอ็ม Style ครับ แล้วก็ Devil Eye ครับ Double Devil Eye Red ตาแดงๆฉ่ำๆนะครับ ไฟต่ำครับ ครับไฟต่ำครับ ของทางร้านไปบอกเป็นสูงต่ำในตัวอยู่แล้วนะครับ สูงครับ ครับผม เรามาดูแสงหน้ารถกัน สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ครับผมแสงนอกและในตัวรถสว่างไม่ต่างกันนะครับ สนใจติดตั้งงานดีๆเนียนๆติดต่อได้ทางเพจ Facebook บี ที Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ให้บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ